คะช่วงนี้อยู่กับคุณหนึ่งยุคนวิเศษสังและดิฉันรพีพันธ์เรือนศรีค่ะ ใครที่กำลังรอติดตามข่าวของเสี่ยแป้งนะคะ อดใจรอนิดเดียวคุณผู้ชม ติดตามกันยาวๆเลยในในเนชั่นทันข่าวค่ำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ เมื่อวานนี้มีตำรวจตมนะคะเขาไปบุกจับกลมบ่อน ซึ่งบ่อนเนี่ยอยู่บนโรงแรมนะคะแล้วเรียกได้ว่าบ่อนเนี่ยหรูมากๆ ปรากฏว่าคนที่เป็นนักพนันรวมไปถึงตัวของพนักงานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาวต่างด้าวแล้วก็เป็นชาวจีนเนี่ยเยอะมากนะคะ วันนี้มีความคืบหน้าเพราะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้ง สี่สิบเก้า รายไปฝากขังนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามใน Virtual Reporter Powered by AIS ห้า จี กับคุณนิวณัชชาค่ะ
สวัสดีคุณยุคนคุณรพีพันธ์และรวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้าของกรณีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปตรวจค้นโรงแรมในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับและปรากฏสามารถจับกุมนักพนันและพนักงานรวมทั้งหมด สี่สิบเก้า รายพบว่าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างด้าวแหละครับล่าสุดนี้ สามสิบ พฤศจิกายนจากการสอบสวนนักพนันและพนักงานทั้งหมด สี่สิบเก้า คนเบื้องต้นครับ ยี่สิบสาม คนให้การรับสารภาพครับส่วนอีก ยี่สิบหก คนเนี่ยปฏิเสธจึงได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองส่งล่ามเข้ามาร่วมสอบสวนเพิ่มเติมด้วยสำหรับผู้ถูกจับกุมเนี่ยประกอบไปด้วยชาวแคนาดาสิงคโปร์จีนเมียนมาลาวคนไม่มีสัญชาติก็มีนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนไทยด้วยเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้เวลาในการสอบสวนปากคำผู้ถูกจับกุมทั้งหมดนะครับแล้วปรากฏว่าไปพบนักพนันชาวจีนบางรายกลับคำให้การกระทันหันด้วยหลังได้มีการพูดคุยกับทนายความผ่านล่ามแปลภาษาจึงทำให้เกิดความล่าช้าในการนำตัวนักพนันทั้งหมดส่งฟ้องศาลเพื่อดำเนินคดีครับเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาบอกไปร่วมกันลักลอบเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนพนักงานของโรงแรมทั้งหมดเนี่ยเป็นต่างด้าวก็ถูกแจ้งข้อหาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตเช่นเดียวกันโดยช่วงเช้าวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนได้นำนักพนันแล้วก็พนักงานทั้งหมดเลยส่งศาลแขวงนนทบุรีเพื่อพิจารณาคดีคุมตัวผู้ต้องหาสิบรายต่อรถหนึ่งคันรอบแรกจะเป็นชาวจีนนะครับที่เป็นผู้หญิงสิบคนจากการสังเกตเนี่ยก็พบว่าทั้งหมดเลยไม่มีความเครียดครับไม่มีความกังวลอะไรเลยในขณะที่พลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผานะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยจะมีการให้รายงานผลการตรวจสอบภายในสองวันเบื้องต้นครับทางผู้กำกับโรงพักรัตนทิเบศเนี่ยได้ทำรายงานผลปฏิบัติการส่งให้ผู้บังคับบัญชาเรียบร้อยแล้วทราบว่าท้องที่ก็ได้มีการร่วมมือกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้การเข้าตรวจค้นจับกุมดังกล่าวส่วนจะมีข้อบกพร่องใดอีกหรือไม่ทางต้นสังกัดจะได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหนี่คือข่าวใหญ่จริงๆท่านผู้ชมครับที่เกิดขึ้นใน Virtual Reporter Powered by AIS ห้า จี ครับ